สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่หน่
สวัสดีครับแม่
ับ
อยสวัสดีค่ะ
หน่อยสวัสดีครับ
แม่หน่อยฝันแม่นครับ เอฟ ซี เนาะงวดที่ผ่านมาบังหันบ่ฝันเนาะครับแม่หน่อยเนาะครับผม
แม่น
แต่ฝันยามใดออกยามนั้นได้ครับ เอฟ ซี นี่ เป็นผู้ที่ฝันดีอีกผู้หนึ่งครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ฝันแล้วว่าซั่นครับฝันแนวไหนครับแม่หน่อยเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าผีกองกอยมาเล่นบีบคอเป็ดก็ยังว่า
ผีกองกอย
แม่น
ห่วยมันเป็นแนวไหนผีกองกอยนี่แหมครับ
มาสามสี่ตัวพู้น
มาสามสี่ตัวเลย
แม่นสี่ตัวสี่ตัวมา เป็ดออก
โอ้
เป็ดออกก็พอสามสิบกว่าตัว
เป็ดออกสามสิบกว่าตัว
แม่นเป็ดน้อย
อืมครับครับ
มาบีบจั่งใดจั่งอั่นออกสามสิบกว่าตัวมาขังไว้ซุ่มนี่
ครับ
เอาหัวอาหารกินมาสามขังไว้ซุ่มนี่
ครับ
มาสามตัวพอตื่นมาบ่เห็นจักตัวเลย
เป็ดบ่หรือผีกองกอย
บ่เห็นบ่เห็นจักตัวเลยเป็ดน้อย
ว้ายมันกินเบิดที่นี่ครับ
กินเบิดนี่
โอ
จักไปจั่งใดมาจั่งใดบ่เห็นจักตัวเลย
้ โอ้ย มันเป็นแนวใดผีกองกอยมันเป็นตัวแนวใดครับ
มันเป็นตัวดำดำ
ตัวดำๆ
มันเป็นตัวคนตัวเตี้ยๆหรอกตัวตัวดำดำ
อ
ผืมยาวๆ
ม ตัวเตี้ยๆ
คืออัน อันหยังเกาะครูว่าอันเฮานี่ล่ะ
คืออิหยังครับ
คืออิหยังเกาะ
คือคนเฮานี่บ่
เออคือคนเฮานี่ล่ะ
อืม
มามาจั่งใดจั่งมาบีบบีบบีบทิ่มบีบทิ่มบีบทิ่มเด้อ
บีบทิ่มเลย
บีบทิ่มเด้อ
อืม บีบเป็ดน้อยนั่นบ่
แม่นมาแล้วก็จั่งใดเอาไปขุด เอาบักจกไปขุดถมไว้ถมไว้ถมไว้
โอ้
จะได้เป็นเนี่ย
มันมาแต่ไสผีกองกอยนี่
บ่จักคือกันจักมาใส่สามตัว
ผีกองกอยสามตัว
แม่น
ครับ
มาบีบคอไว้บีบคอไว้ขุดเอาบักจกมาขุด
อืม ครับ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 
ถมไว้ถมไว้บัดนี้
ครับ เออ
ถมไว้ถมไว้
ครับ อืม จั่งใดอีกครับแม่หน่อยบาดนี้
ถมไว้ถมไว้ก็มาเบิ่งมาเบิ่งเป็ดกูเลิกตัวบัดนี้
ครับ
เป็ดกูไปใจเบิดมันไปเบิ่งมันไปเบิ่งห้อยบักจกห้อยขุดหลุมนั่น
มันขุดติบ่ครับ
มันขุดมันเอาบักจกขุด
อ๋อ ครับผม
มันเอาถุงมันใส่ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ถุงไว้ถุงไว้
ครับ
มันเอาบักถุงเอาถุงมัดปากมัดปากไว้
ครับ
ถุงละสิบตัวสิบตัว
ถุงละสิบโต
แม่น
โอ้ เป็ด
ถุงละ
ครับ
เป็นถุงละสิบตัวสิบตัวจั่งใดแม่มันจั่งบ่ฆ่า
ครับ
ฆ่าแต่ลูกมัน
ครับ
อันนี้เป็นเนี่ยถมไว้ถมไว้ถมไว้
ครับ
พอไปเบิ่งลูกมันแล้วเล็กตัวเหลือแต่แม่มันฮ้องเจ็บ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 จะหาลูก๊มัน
โอ ยแต่สิโตนเนาะครับเนาะ
แม่น
ผีกองกอยมันสำคัญเดะบ่ดูด มันดูดกินเลือดเดะ
แม่น
ได้เบิ่งคอเป็ดอยู่บ่ล่ะครับ มันดูดกินเลือด
บ่ได้รูดแล้ว ตัดหัวไปโลด
มันตัดหัวเลย
แม่นตัดหัวเลยตัดหัวเลย
โอ๊ย คือโหดร้ายแท้บาด
หัว ถุงหนึ่งถุงหนึ่งถุงหนึ่งหัวถุงหนึ่งหาง
อ๋อ ครับผม
ถุงหนึ่งตู
ครับ
อืม
อืม
จั่งใดเป็นเนี่ย
ครับ
ถมไว้ถมไว้ถมไว้ไปเบิ่งห้อยถมไว้แม่นไปเอาบักจกไปขวดเบิ่งโอ้ยมึงเฮ็ดบาปกูแท้น้อว่ะ
ครับ
สามสิบกว่าตัวพุ่น
เรียบร้อย
เรียบร้อยเบิดแม่ก็บ่ฆ่า
ครับผม ครับ
อืมตื่นมาเห็นแต่แม่ห้องเจ็บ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 อยู่แม่
ครับ
ผัดไปเบิ่งแล้วลูกเรียบร้อยเลย
ครับ เอ้าเห็นเลขอยู่บ่ล่ะบาดมันบอกเลขอยู่บ่ล่ะเป็ดเปิดหรือผีอิหยังมันบอกบ่กาว่า
ไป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 เปิดเบิ่งไปเบิ่งในถุงหั่น
ครับ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แม่น
อืมครับ
แปดหนึ่งเลขสามตัวละสองเก้าเจ็ด
ครับ สองเก้าเจ็ดเลขสามตัวนั่น
แม่น แม่น
เห็นทั้งสองตัวทั้งสามตัว
เห็นทั้งสองตัวเลยสามตัวเลย
โอ้ ครับ
อืมเบิ่งเกิ่งเลย
เบิ่งเกิงเลยเห็นอยู่ในถุงเป็ดบ่ครับนี่
แม่น เห็นในถุงเป็ดเลยมันเขียนเอาปากกาเขียนอย่างนั้นตัวเป็ดหางเป็ดน่ะ
ไผเขียนผีกองกอยบ่หรือแม่นไผ
พี่ก็ก้อยเขียนไว้
ห้วยที่สร้างว่าแต่มันแม่นอยู่สมบ่แม่น้อย
อืม แม่นตัวเขียนไว้เขียนไว้
ครับ
อืม
เอาก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ มันเป็นความฝัน แต่เป็นผู้ที่ฝันแม่นได้ครับ เอฟ ซี นี่เนาะครับเนาะแปดหนึ่งที่บ่ครับ
แม่น
ตัวสีใดล่ะครับ สีแดงหรือสีดำ สีเหลือง สีเขียว
สีแดง
สีแดง
แม่น
อืมคันถ้าสิเปเอาน้ำเป็ด เป็ดกับน้ำแปดเด้ครับ
แม่น
เป็ดสามสิบตัว
สามสิบตัว
ครับ สามแปดแปดสามบ่เนาะครับเนาะ ตายกับศูนย์
ตาย
เอาคือสิเอาตามแม่หน่อยว่านี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวถึงสองตัวเนาะครับแม่หน่อยเนาะ
แม่น
ครับผมผีกองก้อยได้เว้ากันอยู่บอกกับมัน
บ่บ่ได้เว้ากัน
เห็นสามตัว
คันตัดหัวก็ไปไปโลด
อ๋อ
หักคอหักคอไปโลด
หักคอไปเลย
ไปโลด
ครับผม
มันเอาดินมันเอาดินถมมาไปเลยบัด
ครับผม
อืมเอากระบอกจกก็ถมไปเลย
ครับ
บ่บอกเลยไผใช้เลย
ครับเอาเดี๋ยวสิจดตัวเลขของแม่หน่อยไว้แคปหน้าจอครับ ขอบคุณที่ไลค์ครับแม่หน่อยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
ฝันเห็นผีกองกอยว่าสันโอ้ยฝันแม่นได้เพิ่นนี่ เห็นเลขแดงจึงคืงเนาะครับเนาะครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับนั่น ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่หน่อยครับเลขสองตัวครับแปดหนึ่งแปดหนึ่งครับเลขสามตัวนี่สองเก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่กับแม่หน่อยครับฝันเห็นผีกองกอยครับท่านผู้ชมเนาะมาบีบข้อเป็ดหน่อยครับคันถ้า เอฟ ซี แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมเราทงนำครับท่านผู้ชม แต่ที่สำคัญนี่ผีกองกอยเพิ่นเขียนเลขให้แล้วสามตัวแดงจึงคืงครับสองเก้าเจ็ดกระตัดเลนเนาะครับเนาะหรือว่าแปดหนึ่งหนึ่งแปดครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี่ครับขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยานพึ่งไปใช้ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ